อยู่หัน
ว้าว
โอ้ยอย่าเพิ่งไปน้องแบมมันร้อน
ร้อนลูกมันร้อน
แบมเข้าร่ม
สามตัวบ่ป้านปาที่โทแหหมานแหหมาน
กินเพิ่นให้
เอาระวังนะยาย โอ้ย เจ้าที่เพิ่นดีหลาย ไหนคะไหนคะปลาบึกใช่ไหมคะ
ตัวใหญ่มากเลย
ปลา
โอ้ยแหมัน
ปลาที่โท ปลา โอ้
โอ้โอ้ระวังเด้อเงียงมันเด้อ
เดี๋ยวจะได้ซื้อมาปล่อย
เอ้ย
พี่ชมระวังเด้อ
ระวังเงียงมันเด้อ
ใส่กกขาจะได้
อือ
เออไม่ใช่เงียงนะป้า
เงียงให้คมมัน
ใส่กกขาจะได้
แล้วคูมันโอ้มัน
ตัวน้อยบ่เออตัวน้อยกับปล่อย
ตัวหน่อยปล่อยได้โอ้ได้ทั้งสามตัว
อ่า
ตัวใหญ่สองป้าที่โท
ตัวใหญ่ครับ
ปาดปาดปาดโอ้จังสีก็เป็นตาซื้อมาปล่อยอีกเยอะแล้ว
ไป
เออไปเลย
เอาเขาปล่อยที่หลัง
แมน
หน่อยปล่อยไปก่อน
แมน
เงียงบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขายังซื้อมาปล่อยเพิ่มอีก
เออฝนนี่ละ
แมนฝนนี่ก็ซื้อมาปล่อยเพิ่มเอา
ปลากระโห้น้ำ
โอ้ยลาบ่ฮ้อนมาลูก
ป้า
อืม
เด็กๆ เอ้ยมาให้กำลังใจเต็มเลย
เปิดมุ่นใจว่า
คนละตามาป้าด
สมนั่งอันนั่นอยู่ต้นละเนาะ
นั่งเอียง
นั่งสาร
มันหนี
มันแล้วไว้อยู่แห่นั่น
เขาลงป่าเนาะ
มันหนางห่าง
ขึ้นเท่าหกเท่าเจ็ด
ของเขาอันนั้น
ยูทูบเบอร์
ได้หลายอีหลีจักจักเขาเอา
ผู้สม
ได้อีหยัง
เอาที่เอาขึ้นไปโคก
เอาคุณไปโคกดีกว่าเนาะ
ขึ้นโคกเลย
มันย่านย่านมันดีดลงข้างล่างสิยาก
ไปมาหอบหอบคนเลยหอบคนละตัวมาทางนี้ได้ครับพี่มามาเชื่อมมา มาจบด้วยกัน
มาทางไหน
ไปทางผุนสม
มาทางหลังมาทางหลัง โอ้ห้องกันหมูต้น
มันท้องบนลูกหมูติ
นี่ก็สะดวก นี่ก็ระบระวังมันบัด
ว้าว เบลเลอร์วาล่าเลย
มาตะไก่ได้ไหม
โอ้ยนี่ละนี่ละ ไหวเจ้าที่เราเจ้าที่คือดีแท้ว่า สุดยอดเลยป้าทำตัวใหญ่เลยน่ะ โอ้ตัวน้อยออก
ใหญ่คักเนาะ
คนบ่บก ได้ง่ายที่นี่ขนาดบ่หน่อยนี่
ลงโซเชียลเขาเห็นน้ำด้วย
<laughs> ปาน
มาดูปลาแชมเปี้ยนเด้อ
เออตาดีฟาดอย่างเดียวไม่ใช่ว่าเทื่อเดียวบ่นี่
เดี๋ยว
ปา
มันงุ่มยาก
บ่ได้ย่างเลยเนาะ
มันของ
อืมสุดยอดเลย
งามมันเลย หักสิบ่ดีบ่
ปาดกับพี่สมสองตัว
หักแล้วบอกว่า
โอ้มันหักบ่ได้มือ
หักบ่ได้เด้อระวังนั่น
มันแข็ง
เนี่ยมันบาดมือ
บ่เป็นหยังค่อยๆเฮาเฮาค่อยๆถอดออกก็ได้ครับ ถอดออกตามเผาตามไอ้นั่นเนาะ
เปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยน
ที่ไปศูนย์ไปทางไหน อืมท่านเป็นยังไงจริงๆ
หูจักด่างว่าไปใกล้ด่างเลย
อัตว่าเฮ็ดเป็นอยู่แต่ว่ายามฝูงฝูงบ่เป็นเด้อบัดนี้
เหียว่างคล่องพอด
เฮาบ่มีติ่งเนาะประมาณกิโลได้บ่ สิบบ่สิบห้าบ่
สิบ่ได้อยู่บ่ว่าต่ำกว่าสิบดอก
บ่บ่ต่ำกว่าสิบ
อืม
ประมาณสิบโลนี่
อืม
บ่
แม่นโตนตนหนึ่งต่อโตนหนึ่งฮะ
ห้าหกตัวเนาะ
อู้รวมมันหลาย
หาพวกโลนี่ละ
คุณเนาะ
เอาใส่สามตัววะ
โอ้ ได้สามตัวหน่อยที่ว่าปล่อยตัวหนึ่ง
มันมาเป็นหมู่กันเด้นี่
มันหนีมองมันหนีมอง
มันหนีม่วงมาก
มันหนีมอง
อืมสุดยอดเลยโทษโทษไอ
ของ
ถ้ากันก็สิบ่ได้กินละติ
หัว
ท่านว่า กลางเหียใส่กันแล้วจะบ่ ห่วยมัน
ป้าที่โทษ
ยายหนูบอกผิดเป้าหมายแล้วเว้ย
อายยกให้เบิ่งดู
หนูบอกว่าจะมาเบิ่งป่าได้นี่
ได้เบิ่งคักๆคั่นแหล้ว
น้องโบเห็นไหมปลานี่โบ
เห็นบ่ล่ะโบ เห็นปลาไหมเนี่ย อ่า
ขีบมัน
กระดูก
นี่เนาะ
ให้พ่อแล้วเฮ็ดอะนะ
มันมีลูกปลาเต็มนึงเลยนะลูกปลาอีหยังนะ
เออลูกปลาหน่อยนะท่าน
ลูกปลาอีหยังอะยาย
ปลานี่แหละปลาเปลือกเพี้ยนแม่ปลาหยังนี่เล่า
อืม
ปลานิ่นก็มีดิขวัญปลานิ่นนั่นล่ะตัวบ่ใหญ่ดอก
โอ้ยมันหางแดงใหญ่
เออ เขาตัวขายเฮานั่น
ปลาทับทิม ปลาทับทิมผมเอาปลาทับทิมมาปล่อยตัวนี้
อันนั้นนั่นเอาไปปล่อยคือกันตัวบ่ใหญ่
สุ่ม
อืม
เลี้ยงตั้งบักโดน
เป็นยังไง
มันโตบ่ใหญ่ปลานิ่นน่ะมันบ่คือของเขา เขาตัวขายเฮา เขาเลี้ยงนั้นบ่เห็นไม่แต่โตละโลกวัวโลกวัวมันบ่เขาไปเลี้ยงตัวน้อยๆเขาปลามึง
อืม
ตัวขายคนจมหลาย
ตาดี
คนจมแล้วคนจม
ตาตาตาดีตาดีแป๊บนึงนะ
เลี้ยงจม
โอ้มันมันโอ้มันขึ้นสั่งลูกหมูอยู่แล้วที่นี่จับผู้ละโตเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวสิถ่ายรูปให้อ่ะพี่สมมาอย่าเพิ่งขอดูก่อน
อ่าเรียบร้อย อ่ะ
จะพอจะพอปลดแล้วกัน
เพิ่งนะเอาทีละคน
เปิดน้ำใส่มันท่วมหลัง
รุ่นแรก
รุ่นแรก
ที่ว่าตั้งแต่แรกๆเลยเลยนี่
ใช่ใช่ ป้าที่โท
เออ เปิดใส่มันท่วมหลัง
มันคือปลาอะไรอ่ะ
ป้า
เอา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 เป็นยังอีกคนนี้ลูกเจ็ดนะน่ะ
เดี๋ยวละครับมันได้นะครับเมื่อไรมันจะเขาเสียดาย
คุ้มแล้วดิ
อ่าเสียงมันร้องยังกับหมูเนาะ ป้าที่โท
มันตัวใหญ่อีหลีนี่หลายๆปีเนาะ
อืม
เว้าถึงสิบปีนี่ห้าสิบปีนี่
อุ้ยซ้ำ
มันคุ้มแล้วได้สาม
ห้าปี
คุ้มคุ้ม
ตัวเลี้ยงได้ใหญ่ปานนี้
ห้าปีสิบปี
เออ
สร้างบ้านเสร็จก็ดีหาปีสิบปีได้ ยกหนึ่งมาปล่อย
เออแมนแมน อันนี้เพิ่งจะสามปีนิดๆเองนี่นี่
อืม สองปีเดี๋ยวนี้ เริ่มปี สร้างบ้านแล้ว ก็ได้แบ่งกันตัว หาอย่างมา คุ้มบุญ ยกไปใส่ว่าจังบ่ห่อนนะ
ต่อไปเขาให้โฮมแรง
เข้าหันบ่ ยกอยู่เลยยกบ่
จะไปใส่
บ่ห่อนเข้าห่มมันมุม
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเพิ่งอีกใหญ่อีกแปดนาทีแปดวิแปดวิ แปดวิเดี๋ยวค่อยให้มันถึงนาทีกัน เฮ้ย โอ้โหปลาบึก ปลาบึกสวนแชมเปี้ยนโชกุนนะครับ
กินนักเด็
สามปีกว่าสามปีกว่า
อ่าได้ปลาไง
เออ มีแม่เลี้ยงอยู่ แม่นมน้องโอเคอยู่ เจ๊แซ่บป่ะเจ๊ อ่ะ อ่า เพิ่งเห็นผลเพิ่งเห็นผล
อ๋อ
พ่อแชมเปี้ยน
เมื่อค่อยเก็บภาพร่วมเอาไทยลูกที่ป่าสาม ป่าสามตัวที่ว่าสามคนจ้ะลงก่อน
อ่าสิลงก่อน
รอลงก่อนแล้วค่อยเป็นภาพร่วม
เดี๋ยวเก็บไอ้หมากอันนั้นมาให้กินอะไร
มาอะไร
ธิดา ธิดา
โอ้บักม่วง
อืม
บักม่วงส้มพู่อ่ะบ่อ้าย
มะม่วงจักรพรรดิ
อ๋อ ไม่กินเลย
เอาหน่วยไงไปเลือกหน่วยไงมันมาปาด
โอ้ยเฮ้ยเจ้าคือห่าวคักแท้ครับพี่น้อง
รถเอาใส่น้ำนั่นรถ
มันจัง
ปัด
มันจังบ่ตาย
ขนาดกะละมังผสมปูนยังรู้สึกไปหน่อยไปเลยนี่
ไม่นุชไม่นุชดูนี่
ได้ได้ได้
อ๋อตัวตัวใหญ่จริงไอ้นี่เนาะ
จริง
กี่ปีนี่น่ะ
ไอ้
สาม
สามปีสามปีนี่แหละเพราะว่าเพราะว่าซื้อสามปีกว่าแล้วแต่ว่าเขาอั่นเอามาปล่อยสามปี
เนาะ พามาปล่อยแต่แรกๆ
ปล่อยที่หลัง
จ้ะ ไม่รู้ว่าสุดใดนี่
แต่ช่วงหนึงน้ำมันก็แห้งเด้
ชุดแรกๆเลย
มีช่วงหนึงอ่ะ
แม่น แม่น
ปีที่แล้วก็แห้งแต่มันไม่ขึ้นมา ได้ซื้อน้องมันมาไว้ให้แม่กัน
แต่แต่เวลาเรา